เจอกันวันที่หกนะคะ
ฝนตกดีครับ
ค่ะ
ฝนตกไม่ใช่เหรอ
ใช่
ฝนตกเข้าข้างในเดี๋ยวนี้เลย
เจอกันวันที่หกนะ
ไม่เอา
เจอวันที่หกนะ
เข้าข้างในฝนตกแล้ว
เอ๊ะเจอกันวันที่หกนะคะ
ได้ครับฝนตกแล้วอ่ะไม่ตากฝนดิตกแล้วไม่ตากฝนสิครับ
รอให้ไปก่อนไงคะ
รอให้รอให้ไปก่อนไง คิดถึงคิดนะ ถึงไหมอ่ะ
ทุกคนครับมีใครให้ผมยืมตังค์หนึ่งร้อยบาทไหม
คิดถึงนะ ได้
ผมไม่ได้กดมาพี่หมูจิ๋วเดี๋ยวคิดคืนนะหนึ่งร้อยบาท
เท่าไหร่เท่าไหร่ หนูพี่จิ๋ว
เดี๋ยวคิดคืนพี่หมูจิ๋วนะที่จะจำไว้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะทุกคนหยุดขอบคุณครับ เย้ย พี่หมูจิ๋วเดี๋ยวคิดคืนนะขอบคุณมากครับพอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวคิดคืนนะเจอกันข้างหน้า
พอไม่พอใช่ไหม วันที่หก
ยืมตังค์แฟนคลับแล้ว
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับ <laughs>
สุด